ต้องการขายรถตัดหญ้าค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ Welcome to our channel. Thank you for watching. Please subscribe. It's delightful morning. มันเป็นเช้าที่สดชื่นรื่นรมค่ะ ลุงจอนได้ทดสอบใบมีดของเครื่องตัดหญ้าค่ะ ทั้งสามหัวตัดเลยค่ะ ว้าว very good ดูดีค่ะ รู้สึกว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจ นั่นค่ะ ไอเครื่องใบมีดมันก็จะหมุนไปค่ะ หญ้ามันก็จะออกมาตรงนั้นค่ะ ลุงจอนเปิดหัวเดียว อันนี้เปิดสามหัวแล้วค่ะ หญ้าก็จะออกมาทั้งสามหัวตัด นี่ค่ะ ต้องการจะขายค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ที่วางไว้นะคะ รถนี้มาจากญี่ปุ่นค่ะ Japan Product Japanese Product เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ นั่นค่ะ อันนั้นลุงจอนกำลังทดสอบความเร็วสปีด เสร็จแล้วก็กำลังจะกลับบ้านพอดีเครื่องยนต์ดับค่ะ ก็เลยเรียกสุภลักษณ์เข้าไปช่วย แน่นอนค่ะ คือผู้ช่วยที่ติดตามตัวลุงจอนอยู่เสมอค่ะ Personal Security one two three Again, it not work, something wrong with choke. One, two, a start and then problem with choke, motor choke ค่ะทุกท่าน อะ motor choke ก็คือกลไกที่ควบคุมเครื่องยนต์เพื่อป้องกันอากาศเข้าไปในคาร์บูเรเตอร์ค่ะ
Is on or off? Off.
It's off now.
อ่ะ on.
สุภลักษณ์ก็เรียนรู้ไปกับการใช้เครื่องยนต์นี่แหละค่ะทุกท่าน ชอบก็ช่วยกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้สุภลักษณ์และลุงจรด้วยนะคะ ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขในวันหยุดยาวค่ะ สวัสดีค่ะ